อั้ม พัชราภาโพสต์เศร้าสูญเสียเพื่อนดาราหลั่งไหลให้กำลังใจรัวๆย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานางเอกดัง อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ ได้แจ้งข่าวผ่านไอจีส่วนตัวว่าคุณยายสุดที่รักของเธอได้จากโลกนี้ไปตลอดกาล สิริอายุ เก้าสิบแปด ปีท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องทั้งในวงการนอกวงการไปร่วมอาลัย และแสดงความเสียใจกับครอบครัวนางเอกสาวมากมายล่าสุดหลังครบหนึ่งร้อยวันอั้ม พัชราภาและครอบครัวก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจร่างคุณยายแล้วเรียบร้อย โดยอ้ำได้เผยภาพผ่านไอจีพร้อมแคปชั่นว่ามาส่งคุณยาย ท่ามกลางกำลังใจหลั่งไหลสนั่นไอจี